อี เอ คืออะไร และใช้อย่างไรให้รวย EA Expert Advisor คือ เครื่องมือในการเทรดอัตโนมัติที่ช่วยให้เราส่งคำสั่งเทรด โดยที่ไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอ มันสามารถทำงานให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และบทบาทจริงๆของ อี เอ ก็คือ การส่งคำสั่งซื้อ หรือขายได้ตลอดเวลา เพราะตลาด Forex เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางครั้งช่วงเวลาที่เราหลับอยู่ เช่นเที่ยงคืนถึงตีห้า อาจมีการขึ้นลงของคู่เงิน และถ้าเราใช้ อี เอ เราจะไม่พลาด โอกาสในการทำกำไร เราสามารถเข้าถึง อี เอ ได้หลากหลายรูปแบบ และมี อี เอ ที่ให้บริการหลายแห่ง โดยแหล่งให้บริการ อี เอ มีตั้งแต่ฟรี โดยไม่เสียเงิน และ อี เอ ความสามารถโดยรวมของ อี เอ อี เอ ช่วยทำการซื้อขาย Forex ตามกำหนดพารามิเตอร์ที่คุณกำหนดไว้ล่วงหน้า อี เอ ช่วยให้คุณสามารถเปิดตำแหน่งได้ตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็น Buy หรือ Sell ซึ่งเหมาะมากในกรณีที่คุณ ไม่สะดวกหรือไม่มีเวลานั่งเปิดตำแหน่งในขณะนั้นๆ เช่นเวลาชั่วโมงงานประจำ ซอฟต์แวร์ อี เอ Forex ช่วยคุณในการตั้งค่าการ limit การตั้งค่า Stop Loss และช่วยปิดตำแหน่งในภายหลังได้เป็นอย่างดี ช่วยในการตั้งล็อตการซื้อขายให้เหมาะสมกับสถานการณ์ตลาด อี เอ คือซอฟต์แวร์ที่สามารถตรวจจับรูปแบบการซื้อขาย และดำเนินการตามคำแนะนำที่คุณให้ไว้ได้ อี เอ สามารถเปรียบเทียบตัวแปรต่อวินาทีได้มากกว่าที่มนุษย์จะทำได้ เพราะสมองของเรา ไม่เร็วพอที่จะเทียบได้กับความเร็วของ อี เอ ในการตัดสินใจเทรด ตามพิจารณาปัจจัยต่างๆ ดังนั้นปัจจุบัน อี เอ จึงเป็นที่นิยมของนักเทรดส่วนใหญ่ ถ้าเราไม่อยากพลาดโอกาสในการเทรด แนะนำให้หา อี เอ ดีๆสักตัวมาใช้ จะคุ้มค่าที่สุด